กลายเป็นประเด็นร้อนแรงค่ะพี่น้อง เมื่อติ่งเข้ามาด่าเรื่องแต่งหญิง ออกรายการสัมภาษณ์ เรื่องชอบการแต่งหญิง มีติ่งเข้ามาด่าฉ่ำ แต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลือกที่จะปล่อยผ่านไม่ให้ค่า หาเงินดีกว่า ล่าสุดค่ะทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกรายการทีวีนะคะเนาะทางติ่งนะคะกะมาว่าให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เรื่องแต่งหญิงนะคะ ว่าออกรายการทีวีสัมภาษณ์เรื่องชอบการแต่งหญิง มีติ่งเข้ามาด่าฉ่ำแต่ผู้ใหญ่บ้านเลือกที่จะปล่อยผ่าน ไม่ให้ค่าหาเงินดีกว่าเมื่อนี้มีคลิปบางช่วงบางตอนมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน ก่อนมาฟังคอมเมนต์จ้า
คอนเสิร์ตก็ต้องไป วงก็ต้องซ้อม บาร์โฮสก็ต้องมา แหมพอเขาออกข่าวเรื่องการแต่งหญิงออกรายการ คนเม้นด่าฉันฉ่ำเลย คนเม้นด่าผู้ใหญ่พี่แนนฉ่ำวันนี้ สุดๆ เม้นด่าฉ่ำ อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นไปเบิร์ดไฟจากหัวไหม คือจากหัว เรื่องคือจากหัว ติ่งไหม ติ่งเข้ามาด่าเราไหม ด่าไปโลดจ้าพี่เอ๋ย จะใครจะว่าขานด่า ถ้าคุณไม่ค้านด่าคุณก็ด่าต่อไป แต่ผมค้านอ่านแล้วไปหาเงินหาทองดีกว่า ดีกว่าจะมา
ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าคันเจ้าสิด่าข้อยก็ด่าไปโลดเด้อคันเจ้าบ่ขี้คร้านด่าข้อยบ่ว่าดอกว่าซั่นค่ะ
ไร้สาระ
หลังจากมีคลิปนี้ออกมาแล้วนะคะ ชาวเน็ต เอฟ ซี ต่างเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาปล่อยผ่าน ฟ้องไปก็แค่นั้น เอาเวลาหาเงินดีกว่า แทนที่เขาจะมาฟ้อง เพราะเขาไม่ให้ค่าคนปัญญาอ่อนเด้อนะคะ เขาเรียกว่ามีวุฒิภาวะ ทำไปเลยค่ะ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ทำแล้วได้เงิน โนสน โนแคร์ ความคิดหาเงินดีกว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ให้ค่า คำด่าไม่มีผลต่อการดำเนินชีวิต บอสเลย แค่ขยะเน่าๆลอยผ่าน แต่งหญิงแล้วได้เงิน แถมยิ่งดังกว่าเดิมอีกต่างหาก แต่พวกบางคนแต่งอะไรก็ไม่ดังแถมเงินก็ไม่ได้ เท่าเขาอันนี้กะซอยว่าสันค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าทำไปเลย ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน โสดไม่ได้ผิดลูกผิดเมียใคร อย่าไปใส่ใจพวกนั้นเลยน้องบิ๊ก หนูพูดถูกเสียเวลาทำมาหากิน หนูจะแต่งหรือจะทำอะไรก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน โนสนโนแคร์จ้า ตอนนี้มันเล่นเรื่องมีคนเลี้ยงงึดหลายขอให้บิ๊กเจริญเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อ อ่านเม่นแล้วก็โมโหแทน แต่ก็ปล่อยวางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะแต่งอะไร ยังไงก็จะติดตามค่ะ เข้าใจคำว่าสะออนไหมเนาะสะออนทุกอย่างที่เป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไม่ต้องให้ค่าอย่าไปสนใจดีแล้วค่ะ เขาจะแต่งหญิงหรือชายมันก็เรื่องของเขาไหม ทำแล้วได้เงินไม่ผิดกฎหมายด้วย ตบมือให้บิ๊กจริงๆ ทำงานได้เงินอย่าไปเสียเวลากับคำพูดที่ฟังแล้วไม่สบายใจ เพจใหญ่ๆเขาลงข่าวว่าแค่อยากกินเด็กตัวเอง ก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ แต่ตอนนี้ลบโพสต์ไปแล้วเงิดมากเพิ่นว่า เขาด่าแสดงว่าเขาแอบรัก เราก็ทำงานหล่อๆต่อไป ให้หัวใจมันละลาย เพราะความกดดันที่บอสเราเก่งและหล่อครับ แต่งหญิงแล้วรวยคือ จุดๆๆ กูสิแต่งอยู่เบิดปีเมิดศาสตร์เลยเพิ่นว่าแต่งแล้วรวยจ้า ผู้ใหญ่บ้านเขาไม่สนใจพวกขยะหรอกเขาหาเงินรวยๆสุดยอดความคิด อะไรที่ได้เงินได้ทองทำไปเลยค่ะ โนสน โนแคร์นะคะเนาะติงเขามาด่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในเรื่องแต่งหญิง เขาที่แต่งขึ้นมาก็คือการแสดงเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็แต่งนะคะพี่น้อง หลายๆคนก็บอกว่าทางผู้ใหญ่บ้านงามงามนะคะเนาะผิวพรรณเพิ่นก็ดี แต่มีติ่งบางคนนะคะมาว่าให้เพิ่นแต่งหญิงแต่ใดๆแล้วเราเป็นผู้ชาย มาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะ ทำงานที่เรารักบ่ต้องสนใจคำคนอิจฉา ปล่อยให้มันตายเอง กำลังใจอยู่ทางนี้ลูกนะคะ ติงประสาท แต่ก่อนชอบหัวเราะพอไม่เอาจุดๆๆแค่นั้นแหละ อย่าไปสนเลยเรารวยซะอย่าง ตอนอยู่กับอดีตก็แต่งหญิงอยู่นี่จ๊ะ มันแปลกตรงไหนนะคะพี่น้อง ไปดูโพสต์จุดๆๆมันว่ากระเทยมีลูกได้อยู่แล้วเพราะมีจุดๆๆที่จริงนางไม่ได้อยากด่า เอฟ ซี หรอก แต่อยากไฟกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แต่ใจกากว่าสันค่ะ ความดีจะชนะทุกสิ่ง เสียงนกเสียงกาคือยาชูกำลังครับลูกบิ๊ก สู้ต่อไปเด้อ แม่เป็นกำลังใจครับ ไม่สนล่ะ ดีแล้วไม่เสียสุขภาพจิตครับ แต่งหญิงหรือแต่งชายก็น่ารักค่ะ แต่งหญิงแล้วไง ด่าเพื่อใคร ด่าเพื่ออะไรโกรธเกลียดแล้วได้อะไร อิจฉาเสียดายว่ามา ด่าแล้วได้ยอดวิวไม่เป็นไร อาชีพต้องได้แต่งหญิงก็มีสีสันไปอีกแบบ เวลาตลกแต่งคือบ่เป็นอย่างเด้อ แต่งแล้วได้เงินรั่วๆสิเงิดเขาเฮ็ดหยังนะคะพี่น้อง นั่นแหละแม่บอกให้แต่งรอเลิศเชิดยิงนี่แหละ ไม้เด็ดของเรา เราไม่ไปศัลยกรรมอะไรมากมายก็ปังแล้ว หุ่นก็เชื่อใจสุดๆแล้วนะคะ แต่งจังใดก็ได้หัวเพิ่นว่าแต่งเป็นผู้หญิงแห่งได้หัวเพิ่นว่าอย่าไปสนใจ ทำไปเถอะได้เงินรวยๆ ทำไปเถอะไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครโลกโซเชียลมันกว้าง อย่าปล่อยผ่านคือดีเพิ่นว่านะคะเนาะ บอสบิ๊กทำอะไรขึ้นมีแต่ได้เงิน เอฟ ซี ลูกๆคนรอบข้างมีรายได้กันทุกคน แจ่มมากๆ ป้าชอบค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่งชุดสีน้ำเงินสวยมากๆ พวกที่ด่ามันเก็บไว้จ้า เคยได้ยินหยินหยางกฎธรรมชาติมันต้องมีความสมดุล ถ้าถูกชมอย่างเดียวก็คงไม่ได้ และที่สำคัญถ้าเราด่าเขาอย่างเดียวคะแนนความสงสารมันจะเทไปฝั่งโน้นอย่างเดียว ด่ากันไปมามันค่อยมีกระแสแต่งโลดค่ะ แต่งหญิงแล้วได้ตังค์นี่แหละค่ะพี่น้อง ติงเขามาด่าเรื่องแต่งหญิงของบอสบิ๊ก บอสบิ๊กกับโบสนโนสนโนแค่เด้อค่ะเด้อปล่อยผ่านค่ะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกันผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้นำแน่สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาสู่กันฟังเด้อว่าบอสบิ๊กแต่งเป็นผู้หญิงและสวยบอหรือว่าแต่งรอจะดีกว่าค่ะ ขอบคุณขอบคุณค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ